ก็แล้วแต่นี่
มาเล่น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 
ให้เอาเอาเลยว่ะ
I will ensure the Yagami name lives on.
ได้
The true clash is
มานี่นะมานี่นะ
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เอาเองบอก
เอาหัว เอาหัวเดี๋ยว30เลือกเอาเอียดบ่ได้จัก
บ่เหลียว
เอียดบ่ได้จักบาท เอาอีกเหรอ เอาแปด อยากเอาออกมาอยากเอาทิ้งไว้
แล้วไปช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เอาไป ช่วยไม่ได้
First blood.
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
พี่ละพ่อบอกใส่กางเกงปีกนกสีฟ้า แล้วพ่อบอกใส่กางเกงปีกนกสีฟ้า
เฮ้ยเป็นบอทด้วยนี่
ไอ้ชื่อเนี่ยมันนี่
นอนหลับทับ
I make mistakes, but I always come back.
ตอนนี้นะครับ ดัน 4v4 นะครับ ให้ขึ้นแรงแดงนะครับ แต่ก็ขึ้นแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้น 10 ดาวหรือไม่ไปดูกันเลย
ถ้า10 ดาว ถ้า10 ดาวผมหน้าขาวให้ดูเลยกับพี่ชาย
ไม่อยากเปิดหน้า
ต้องเปิดดีครับ
อยากเปิด
เดี๋ยวผมเอาหน้าที่ ถ่ายแล้วเอามาให้ดูฮะ
หน้าผมมันใครเห็นบอกให้ไม่บอกว่าหล่อแน่นอน 100%แตกหนึ่งฮะ เจ็บหนึ่งนะฮะตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับ
ตายหมดฮะ ไม่ได้คิวฮะ คนมีแต่คนเอาฮะแต่ไม่ได้คิวฮะ
แอคหน่อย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 แอคแอคแอค
แอคเหรอครับ
แอคโชว์หน่อยแอคโชว์หน่อย
เดี๋ยวซื้อปืนก่อน
ปล่อยบ้านก็ได้
แอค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 อะไรแอคโชว์หน่อย นี่นะครับ
อย่างเท่
อย่างบอส
อันนี้เสียสี
ชอบอะไร นี่ครับทุกคนดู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 ใกล้ๆนี่ ดูดูดูมันเต้นท่าบ้าแล้วของมัน
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
ไปฮะ
ไปกันเลย let's go
บอทโปฮะ บอทโปฮะ บอทคนฮะ บอทผสมคนฮะ
ถ้าตอนนี้น้องผมชนะน้องผมว่าจะหน้าขาว แต่เป็นแป้งธรรมดานะครับโอเค
ผมจะหน้าขาวนะ
แต่ผมไม่หน้าขาวนะครับ เพราะว่ามันท้าคนเดียวนะครับ
พี่ก็ต้องหน้าขาว
อะไร
ไม่หน้า
กูเกี่ยวอะไรด่ะมึงอยากหน้าขาวเองไม่ใช่เหรอ
ไม่หน้าขาวก็ได้ โดนพี่ตีหัวก็ได้
ไม่เอาหน้าขาวนั่นแหละ หน้าขาวนั่นแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันไม่มีแป้งเย็นหรอก
ไม่เอา
หน้าขาวหน่อย
Triple kill.
ไม่ใช่ฮะ ผมไม่มี
จะเล่นจบไหมเนี่ยทุกคนหนึ่งตานะครับ
นี่ฮะ ผมก็จะเปลี่ยนทนายไหม ไม่เปลี่ยนหรอกนะ
ทุกคนดูแบบนี้ไปก่อนนะทุกคน
ผมอยากได้โทก้อนนะแต่มันซื้อไม่ได้
ผมขี้เกียจถือกล้องนะครับ ขี้เกียจถือกล้องนะ
ขอบคุณนะความเร็วให้ทุกคน EP ให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย
ผมจะยิงหัวให้ดู
ขอบคุณนะ
เกิดแต่ว่าเออ
นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ4 นาทีนะครับ ไม่รู้ว่ามันกี่คลิปมันจะยาวไปไหนนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ชนะ อะไรเนี่ย ไปเล่นไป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 แอคอย่างเดียวเลยมีแต่กูแอคนะครับนี่ ผมแอคนะครับนี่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 ตอนนี้จบไปดูโปรไฟล์นะเพื่อน ไปดูโปรไฟล์ด้วย ดาวสอง ทุกคนจะหาว่ามันเล่นเก่งนะครับ มันเจอบอทนะครับ ผมเจอบอทแล้วทุกคนผมเลยเล่นเก่งนิดนึง
โคตรโง่ครับเพื่อนฮะ ไปทางนี้ก็ได้ฮะ เพื่อนโคตรโง่เลยฮะ
Double kill.
นะครับ
ฮะ
สกอร์4-3-1นะครับ เฮ้ยซ้ำศพเขาดิ ซ้ำศพเลย
พี่จำไม่ได้เหรอ ผมอยากตึงอะครับ
ซื้อโทก้อนด้วย เอาไม่ซื้อโทก้อนเหรอ
ผมไม่ชอบฮะ
ดูถูกโทก้อนจังวะ
มาดิพี่ พรุ่งนี้เช้า1-1กันป้า
ไม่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 
ไม่นะ
ใกล้จบแล้วนะครับทุกคน
อีกตาเดียวนะฮะทุกคน ผมก็จะนำหน้าเลยนะฮะทุกคน
มันบอกว่ามันจะหน้าขาวนะครับทุกคน
ไม่น่าขาวแล้วนะทุกคน
มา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 มึงสัญญากับคนดูไว้
ผมจะเกย์กันนะฮะทุกคน
ไม่งั้นมันจะแบนมึงนะ
ไม่งั้นผมจะเกย์กัน
มึงตามสัญญานะ
อะไรอะไร
มึงต้องหน้าขาวนิดนึงก็ได้ นิดนึงก็ได้ หน้าขาวนิดนึงก็ได้เพื่อน หน้าขาวนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร นิดนึง
โอเค
เดี๋ยวกูเอาบีบแป้งมาให้
นิดนึงนะ บอกแล้ว
เออ มันจะปานกลางนะ ไม่ได้เยอะมาก มันจะกลางๆนะเอ้ยเหลือตัวเดียวชนะแล้วนะครับทุกคน โอเค ได้เวลาไปเอาแป้งแล้วครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูมันเล่นนะครับ เอ้ยดูมันดูมันนะครับ
สวัสดีครับ
ดูมันนะ ดูมันนะ ดูมันนะ
ดูเกมดูเกม
มันไม่หันหน้ามา นี่ มันไม่หันหน้ามานะครับ เดี๋ยวจับกล้อง จับกล้องไว้ จับกล้อง จับกล้องอยู่หน้าตัวเองไว้ เออ จับลูกสี่ละ นี่นะครับ ดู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 
มันเป็น
ดูฮะ เกมฮะ Free Fire ฮะ ดูฮะ โคตรโง่ฮะ Free Fire เกมดินน้ำมันฮะ แป้งเย็นมา
บ่เย็น บ่เย็น นี่นะครับ เอามือ เอามือมา เอามือมา อยากหน้าขาว หน้าขาวนะครับตอนนี้ ดูครับ ดูครับ <laughs> อะไร หน้าขาว หน้าขาวนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร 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 เฮ้ย เฮ้ย จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อยากหน้าขาวอีกใช่ไหม เก่งจับอย่าง